ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีกับผมในเกม Black Clover Mobile ตอนนี้เนี่ยซีซั่นหน้าก็ได้รับการยืนยันเป็นที่เรียบร้อย ว่าจะมาในทีมแนวงานเต้นรำซึ่งตัวละครที่จะมาเป็นตัวละครประจำซีซันที่ 7 ของทางเซิร์ฟเวอร์ไทยเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวละครอย่างวิลเลียมแวนเจนร่างชุดงานเต้นรำและก็ตัวละครอย่างมิโมซานั่นเองนะครับร่างนี้เนี่ยมิโมซาน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเราก็มาดูกันดีกว่านะครับผมว่าในซีซั่นที่ 7 ที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ 30 เมษายนและก็ตู้ซีซั่นเนี่ยจะสามารถสุ่มได้ถึงวันที่ 13 พฤษภาคม ว่าสายฟรีสายเติมน้อยสายเติมหนักเนี่ยเราควรจะเลือกตัวละครตัวไหนจากกุญแจแห่งการพบพานดี และตู้ซีซั่นรอบนี้มันน่าสุ่มหรือเปล่า
あら、楽しそうな声が聞こえますわ。
เราก็มาเริ่มกันที่มิโมซาร่างอาร่ากันก่อนแล้วกันนะครับผมว่าตัวละครมิโมซาเนี่ยมันมีความสามารถอะไรทำอะไรได้บ้าง เริ่มกันที่ skill ที่1เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับหลังจากการโจมตีเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำการฮิวเลือดเพื่อนที่มีค่าเปอร์เซ็นต์ HP ต่ำที่สุด skill ที่2เนี่ยก็จะเป็น skill ในการเลือก heal เป้าหมายพันธมิตรในทีมเรา 1 ตัวละครนะครับหรือว่าจะเลือก heal ตัวเองก็ได้ เวลาที่เราทำการใช้ skill นี้แล้วนะครับก็จะทำการลบนะครับผมเอฟเฟกในการตัด heal ออกไปนะ แล้วก็จะ heal เลือดจาก 100% ของค่า HP สูงสุดของตัวละครมิโมซาและนอกจากการ heal แล้วก็การลบ buff ในการตัด heal ออกแล้วเนี่ยก็ยังมีความสามารถในการลบ damage ต่อเนื่องออกไปอีกด้วยนะ ก็เป็นหนึ่ง skill ที่มีประโยชน์มากๆ heal เลือดทีเต็มหลอดอย่างแน่นอน ถ้าใครสามารถทำเลือดมิโมซาเนี่ยทะลุแสนได้ ส่วน skill ulti เนี่ยก็จะมีความสามารถในการชุบเพื่อนที่ตายไปนะครับหรือว่าถ้าเราใช้ใส่เพื่อนโดยที่เพื่อนยังไม่ตายเนี่ยก็จะมีความสามารถในการลบ buff ผิดปกติออกจากพันธมิตรของเรานั่นเองนะ ก็เป็น skill ที่สามารถชุบแล้วเลือดเต็มหลอดได้เลยนะครับถ้าเราทำการอัพ skill ขึ้นเลเวล 5 skill ประสานเนี่ยก็จะเป็นการมอบค่า HP บวก2ให้กับคู่หูที่เราทำการประสานด้วยนะ แล้วก็จะมีโอกาส 100%นะครับถ้าเราทำการอัพ skill ประสานขึ้นเลเวล 5 นะ ที่จะทำการมอบค่า HP บวก1ให้กับพันธมิตรทั้งทีมอีกด้วย skill ติดตัวหลังจากปลดล็อกระดับ LR เนี่ยก็จะทำการมอบ buff คงกระพันให้กับพันธมิตรที่มีค่าพลังโจมตีสูงที่สุดของทีมเรา ถ้าเราจัดเป็นทีมเขียวล้วน ก็จะทำให้ตัว damage ของเราเนี่ยไม่โดน damage ใดๆเลยนะครับผมตอนเริ่ม turn ต่อให้ฝั่งตรงข้ามจะเปิดมาก่อนก็ตาม มาดูกันที่การปลดดาวกันบ้างนะ เริ่มกันที่ 2 ดาวนะครับ เมื่อเริ่ม turn ใหม่เนี่ยจะทำการมอบค่า HP บวก1ให้กับทั้งทีม ส่วนการปลดล็อก 5 ดาวนะครับ ถ้าตัวละครมิโมซ่าเนี่ยตายไป ก็จะทำการฮิวเลือดนะครับผมให้กับพันธมิตรทั้งหมดนะ เท่ากับ 100% ของพลังชีวิตของตัวละครมิโมซ่า ก็ถ้ามิโมซ่าทำเลือดเยอะๆเนี่ย ถ้าตัวละครตัวนี้ตายไป เพื่อนร่วมทีมทั้งทีมก็จะเลือดเต็มอย่างแน่นอน มาในส่วนของการ์ดกันบ้างนะครับ ก็การ์ดของมิโมซ่าเนี่ยจะเป็นการ buff ไปที่ skill ที่ 2 นะ จะทำให้ skill ที่2เนี่ยเวลาเราใช้ใส่เป้าหมายในทีมเรานะครับ หรือว่าใช้ใส่ตัวละครที่เราเลือกเนี่ย ตัวละครตัวนั้นก็จะได้รับ buff ในการโจมตีทะลุป้องกัน หรือว่าไม่สนป้องกันเลเวล 3 เป็นระยะเวลา 2 turn buff นี้เนี่ยก็จะเหมือน buff ulti ของตัวละครชาร์ลอตเลย แต่ว่า ulti ของตัวละครชาร์ลอตเนี่ยเราจะไม่สามารถทำการเลือก buff ให้ตัวละครนั้นได้นะครับ เพราะ buff ulti ของชาร์ลอตเนี่ย มันจะทำการมอบให้กับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดเท่านั้นนะแต่ว่าของมิโมซามันจะยืดหยุ่นกว่าตรงที่เราจะสามารถเลือกมอบ buff ทะลุป้องกันให้กับตัวละครตัวไหนก็ได้นะนี่มันก็จะดีกว่าชาร์ลอตเล็กน้อยนะครับตรงที่มันไม่ได้ล็อกไปที่ตัวละครที่มีค่าพลังโจมตีสูงที่สุดอย่างเดียว ส่วน skill ติดตัวของการ์ดใบนี้เนี่ยเวลาที่ตัวละครมิโมซานะครับผมทำการโจมตีหรือว่าออก action ไม่ว่าจะเป็นการตีธรรมดา การ heal หรือว่าการใช้ skill ulti เนี่ยตัวละครตัวนี้จะมีโอกาส 60%ในการมอบ buff เพิ่มค่า MATK 15% ให้กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นระยะเวลา 1 turn อันนี้จะเป็นการ์ด0ดาวนะครับโอกาสก็อยู่ที่ 60%ในการติด buff นี้นะ แต่ถ้าเราทำการอัพดาวการ์ดขึ้นมาสักเล็กน้อยเนี่ยโอกาสติดก็จะเพิ่มมาเป็น 80%นะ แล้วก็การ buff ค่า MATK เนี่ยจาก 15 ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 20 ส่วนถ้าเราสามารถทำการ์ดขึ้น 5 ดาวได้เนี่ยทุกครั้งที่ตัวละครชาร์ลอตทำการออก action หรือว่าทำการใช้ skill โจมตีหรือว่าใช้ skill ในการ heal เพื่อนเนี่ยโอกาสติดก็จะเป็น 100%นะครับที่จะทำการ buff ค่า MATK 30% ให้กับพันธมิตรทั้งทีม เป็นระยะเวลา 1 turn ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าการ์ดของตัวละครมิโมซาเนี่ยค่อนข้างจำเป็นมากๆเลยนะครับ และก็เป็นอีกหนึ่งการ์ดที่ดีมากๆของสาย healer เลยนะ ยังไงก็ต้องสุ่มหามาให้ได้นะครับสำหรับการ์ดใบนี้ อย่างน้อยๆที่0ดาวก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะเพราะโอกาสมันจะอยู่ถึง 60%เลย แต่ถ้าใจดีหน่อยเนี่ยก็อัพมาที่ 2 ดาวแล้วกันเพราะโอกาสติดเนี่ยมันจะอยู่ถึง 80%และการ buff MATK เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น 20%อีกด้วย เรามาดูกันที่ตัวละครที่2แล้วกันนะครับผมอย่างวิลเลียมแวนเจนมาดูกันว่าตัวละครตัวนี้มันมีความสามารถอะไรกันก่อนแล้วกัน มาดูกันที่ skill ที่ 1 กันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็จะเป็น skill ในการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยว ซึ่ง skill ที่1เนี่ยก็จะมีความสามารถในการโจมตี พร้อมกับสร้างความเสียหายเพิ่มเติมด้วยนะ ทุกๆค่า def 1,000 หน่วยนะครับก็จะทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยทำการใช้ skill ที่ 1 แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติมได้ 8%นะก็ถ้าเรายิ่งมีค่า def ที่เยอะเนี่ย skill 1ก็จะสร้าง damage ได้แรงมากยิ่งขึ้น และหลังจากเราทำการใช้ skill ที่ 1 เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีความสามารถในการเพิ่มป้องกัน 80%ให้กับพันธมิตรเป็นระยะเวลา 1 turn ด้วย ถ้าพันธมิตรในทีมเรามี buff โต้กลับอยู่กับตัวนะ ส่วนแอนิเมชันการโจมตีก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วน skill ที่2เนี่ยก็จะเป็น skill ในการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับไม่มีอะไรมากนะครับโจมตีเสร็จแล้วเป้าหมายที่โดนเราเลือกโจมตีเนี่ยก็จะติดยั่วยุเป็นระยะเวลา 2 turn มาดูกันที่ skill ulti นะครับก็ skill ulti เนี่ยจะเป็นการโจมตีทั้งทีมนะเมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยก็จะให้ buff ในการลดความเสียหาย 34%กับพันธมิตรทั้งหมดนะ อันนี้ก็จะเป็น buff เหมือนตัวละครวิลเลียมแวนเจนร่างแรกแล้วก็ skill ulti ของชาร์ลอตสีเขียว buff ที่2เนี่ยก็จะเป็น buff ในการป้องกัน debuff อะครับเหมือน skill ติดตัวของเจ้าตัวละครมาเลย ส่วน buff ที่3เนี่ยก็จะเป็น buff เหมือน buff แรกเลยนะครับก็คือ buff ในการลดความเสียหายที่ได้รับนะ แต่ว่า buff นี้เนี่ยมันจะเป็นการนับตามจำนวน buff โต้กลับที่เรามีอยู่ ก็ถ้าในทีมเรามี buff โต้กลับ 1 อัน ก็จะได้รับ buff ในการลดความเสียหายทั้งหมด 5%นะ ถ้ามี 2 อันเนี่ยก็จะได้ 10%ประมาณนี้นะครับ ส่วน buff สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการขยายระยะเวลาของ buff โต้กลับออกไปอีก1 turn ก็แอนิเมชันของ skill ulti ก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นหนึ่งตัวละครที่มี skill ulti ที่อลังการมากๆเลย skill ประสานเนี่ยก็จะเป็น skill ในการโจมตีทั้งทีมนะครับ จะมีโอกาส 30%สำหรับ skill เลเวล0หรือว่ายังไม่ได้อัพนะ ที่จะทำการ stun เป้าหมายฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็มีโอกาส stun ทั้งทีมด้วย แต่ถ้าเราทำการอัพ skill ขึ้นเลเวล4เนี่ย โอกาสจาก 30 ก็จะเปลี่ยนมาเป็น 60%ที่จะทำการ stun มาดูกันที่ skill ที่เราจะได้รับหลังจากปลดล็อกระดับ LR กันบ้าง ก็ถ้าเราเล่นเป็นทีมฟ้าล้วนเนี่ยพันธมิตรในทีมเราที่มีค่าพลังโจมตีสูงที่สุด จะได้รับ buff ปกป้องเป็นระยะเวลา 2 turn buff ปกป้องเนี่ยก็จะเป็น buff ที่เราจะไม่สามารถทำการโดน skill ที่ล็อกเป้าเป้าหมายรายเดียวเนี่ยทำการเลือกโจมตีได้นะ แต่ว่ายังคงโดน damage จาก skill ที่โจมตีแบบเป็นหมู่อยู่นะครับ มาดูกันที่การอัพดาวกันบ้างก็ถ้า 2 ดาวเนี่ยเวลาเริ่มการต่อสู้มานะครับถ้าในทีมเราเนี่ยเป็นสายสีฟ้าล้วน จะสร้างอัศนีพิฆาตนะครับผมใส่ศัตรูทั้งหมดเป็นระยะเวลา 2 turn นะ ก็จะเป็น damage ต่อเนื่องของตัวละครลักนั่นแหละครับ ส่วนการปลดล็อก 5 ดาวเนี่ยหากเราโดนโจมตีแล้วก็เอฟเฟกโต้กลับทำงานจะทำให้ตัวละครสาย Attacker ของเราเนี่ยสร้าง damage เพิ่มขึ้น 30%มาดูกันที่การ์ดของตัวละครวิลเลียมแวนแจนร่างชุดงานเต้นรำกันบ้างนะครับ การ์ดจะเป็นการ buff ไปที่ skill 2 จะทำให้ skill 2เนี่ยมีความสามารถในการบล็อก barrier นะครับ ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยที่โดนเราโจมตีไม่สามารถทำการสร้าง barrier ได้เป็นระยะเวลา 2 turn ส่วน skill ติดตัวของการ์ดเนี่ยก็จะทำการ heal เลือดเท่ากับ 45%ของพลังป้องกันของเราให้กับพันธมิตรที่มีค่า HP ต่ำที่สุดนะ ก็ถ้าเราทำการอัพขึ้น 5 ดาวเนี่ย ก็จะ heal เท่ากับ 120%ของพลังป้องกันให้กับพันธมิตรที่มีค่า HP ต่ำที่สุด ก็ตัวละครวิลเลียมแวนแจนถ้าเรามีการ์ดประจำตัวด้วยเนี่ย ตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครแท้งและก็เป็นตัวละคร healer ในเวลาเดียวกันเลย ทีนี้ก็มาถึงคำถามแล้วนะครับผมว่าในซีซั่นที่ 7 นี้เนี่ยเราควรจะใช้กุญแจแห่งการพบผ่านเลือกตัวละครตัวอะไรดี ก็ถ้าจะให้ผมแนะนำเนี่ยผมก็จะขอแนะนำเป็นตัวละครอย่างมิโมซาแล้วกันนะครับ ตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้าเราเลือกมาแล้วสามารถใช้งานได้ยาวๆอย่างแน่นอนนะ และในอนาคตตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นมากๆในการเอาไว้ combo กับตัวละครยูโน่ร่างภูต ก็ถ้าดูดีแล้วเนี่ยตัวละครมิโมซาเป็นตัวละคร healer กึ่ง support ไปในตัวนะ เพราะนอกจากความสามารถในการ heal เนี่ยถ้าเรามีการ์ดประจำตัว ตัวละครตัวนี้ก็ยังมีความสามารถในการแจก buff ทะลุป้องกันเหมือนกับตัวละครชาร์ลอตได้ด้วยนะ ถ้ามาใช้คู่กันเนี่ยก็จะสามารถแปะ buff ทะลุป้องกันให้กับตัวละคร attacker ของเราได้ตลอดเวลาเลยนั่นเองนะครับ และที่สำคัญตัวละครตัวนี้ก็ยังมีความสามารถในการแจก MATK แบบเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะ ก็จะทำให้ตัวละคร damage เราแล้วก็ตัวละครอย่างอาเจมิโลนาเนี่ยสามารถเผาไหม้ได้แรงมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญใน meta ปัจจุบันเนี่ยตัวละครมิโมซาเนี่ยก็ยังคงมีให้เห็นอยู่บ้างนะครับผมก็จะเป็นทีมเขียวล้วนชุดนี้นะยูโน่มิโมซาชาร์ลอตแล้วก็ตัวละครอย่างเจมิโลนาก็จะเป็นทีมเขียวล้วนที่เก่งที่สุดตอนนี้แล้วนะครับอ้างอิงตามเซิร์ฟเวอร์ Japan แต่ตัวละครอย่างมิโมซาเนี่ยถ้าจะนำมาเล่นจริงๆเนี่ยผมก็แนะนำว่าเราควรจะทำอย่างน้อย 2 ดาวนะ เพราะถ้าเรามีตัวละครตัวนี้ 2 ดาวขึ้นไปเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็จะมีอีกหนึ่งหน้าที่นะครับนั่นก็คือการแจกค่า SP ให้กับทั้งทีมนะก็จะมี skill ประสานที่สามารถมอบค่า SP กับทั้งทีมได้อยู่แล้วนะครับก็ถ้ามี 2 ดาวเนี่ยทุก turn ก็จะแจกค่า SP บวก1อีกก็จะทำให้ทีมเราเนี่ยสามารถใช้ skill ulti ได้รัวๆเลยนะเพราะตัวละครตัวนี้ต้องมี 2 ดาวแล้วก็การ์ดประจำตัวนะครับถ้าจะนำมาเล่น ส่วนถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่แนะนำตัวละครอย่างวิลเลียมแวนแจนเหตุผลง่ายๆก็เพราะว่าตัวละครตัวนี้มันเป็นตัวละครเฉพาะทาง ต้องไปเล่นทีมฟ้าล้วนและเล่นทีมฟ้าล้วนอย่างเดียวไม่พอ ต้องเล่นเป็นทีมฟ้าล้วนโต้กลับ แล้วก็ต้องมีตัวละคร attacker อย่างลักในซีซั่นนี้ของเรานะครับเป็นตัว damage หลักด้วย มันถึงจะรีดประสิทธิภาพของตัวละครตัวนี้มาได้มากที่สุด แต่ผลที่สำคัญที่ผมไม่เชียร์เลือกตัวละครอย่างวิลเลียมแวนแจนเนี่ยก็เพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์ Japan แทบจะไม่เจอคนใช้วิลเลียมแวนแจนในซีซันที่ 7 เลยนะ ส่วนใหญ่เขาจะไปใช้เป็นตัวละครอย่างวิลเลียมแวนแจนร่างแรกกันมากกว่า ก็ลองดูได้นะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยวิลเลียมแวนแจนร่างแรกเนี่ยเต็มเซิร์ฟเวอร์ Japan เลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เป็นลีกระดับสูงนะ ส่วนเหตุผลหนึ่งที่ทำให้วิลเลียมแวนแจนร่างชุดงานเต้นรำไม่ได้รับความนิยมเนี่ยก็เพราะว่าตัวละคร attacker สายสีฟ้าถ้าเขาจะเลือกใช้กันเนี่ยเขาจะไม่ใช้เป็นตัวละครอย่างลักนะครับเขาจะไปใช้เป็นตัวละครอย่างจูเลียตกันมากกว่า มันก็เลยทำให้ทีม full ฟ้าที่เป็นทีมโต้กลับเนี่ยมันก็เลยไม่ได้รับความนิยมนะครับก็เลยทำให้ตัวละครอย่างวิลเลียมแวนแจนชุดงานเต้นรำหรือว่าวิลเลียมแวนแจนซีซั่นที่7เนี่ยก็เลยไม่ได้รับความนิยมด้วย แต่ถ้าดูจาก skill เนี่ยมันเป็นหนึ่งตัวละครที่ skill OP มากๆเลยนะ แต่ว่าเทียบกับทีมแดงล้วนแล้วก็ยังคงห่างกันอยู่ดีนะ เพราะถ้าจะเลือกเล่นเป็นทีม full แบบ full สีแดงสีเขียวสีฟ้าเนี่ยเขาก็จะเลือกเล่นเป็นทีมแดงล้วนมากกว่าเพราะมันติด meta อยู่ในตอนนี้ แล้วก็มาสรุปกันดีกว่านะครับในซีซั่นที่7เนี่ยผมจะเชียร์เลือกเป็นตัวละครอย่างมิโมซ่ามากที่สุดแล้วเพราะเราจะสามารถนำไป combo กับตัวละครอย่างยูโน่ในอนาคตได้นะ มันจะทำให้ตัวละครยูโน่เนี่ยสามารถ ulti ได้ 3 turn แรกนะครับก็จะทำให้ยูโน่เนี่ยเป็นอมตะใน 3 turn เลยนั่นเองนะ ก็เป็นตัวละครที่ผมเชียร์ที่สุดแล้วนะ ส่วนถ้าใครจะเลือกตัวละครอย่างวิลเลียมแวนเจนมาเนี่ยก็ต้องมีตัวละครอย่างลักเป็นตัว damage หลักก่อนนะครับถึงจะเลือกมาเล่นได้ แต่ว่าในซีซั่นที่7เนี่ยเป็นซีซั่นที่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยทำการเปิดตู้กาชาซีซั่นนะ เพราะในซีซั่นที่7เนี่ยเราต้องหาการ์ดของตัวละครมิโมซาด้วย และก็มิโมซาเนี่ยจำเป็นต้องทำขึ้น 2 ดาว ผมก็แนะนำว่าให้สุ่มหาตัวละครมิโมซา1ดาวแล้วก็การ์ด1ใบนะครับ ส่วนหนึ่งตัวละครเนี่ยก็คอยเอาจากกุญแจฟรีก็ได้นะครับ แล้วก็จะได้มาเป็น 2 ดาวในทันทีนะ แต่ถ้าใครจะเอาไปเล่น PVP แบบจริงๆจังๆเนี่ยก็ทำขึ้น 5 ดาวไปเลยก็ดีนะครับ เวลาที่ตัวละครมิโมซาตายทีมเราก็จะหิวเลือดเต็มแบบทั้งทีม คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ